ไทยเบฟพร้อมสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในการแข่งขันกีฬาอาเซียน แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับกีฬาไทยทั้งประเทศ บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน หรือที่รู้จักกันว่าไทยเบฟที่เป็นเจ้าของบทบาท เป็น Official Bronze Sponsor ในการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ 2025 ซึ่งเป็นครั้งที่ 33 ของการแข่งขันนี้ และนับว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้รับเชิญเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน นี่เป็นความเชื่อมั่นให้กับกีฬาไทยว่ามีความสามารถและศักยภาพที่จะแข่งขันกับเพื่อนบ้านในเขตอาเซียน และเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาวงการกีฬาไทย ให้เข้าสู่ระดับสากล แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับกีฬาไทยทั้งประเทศ การแข่งขันซีเกมส์ 2025 ครั้งนี้มีกีฬาที่ไทยเบฟสนับสนุนและเชื่อมั่นให้กับนักกีฬาของไทย ซึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทย ลงแข่งขันรวมทั้ง 9 ชนิดกีฬาที่จะแข่งขันที่สนามในกรุงเทพมหานคร นับว่าเป็นการแข่งขันใหญ่และสำคัญสำหรับกีฬาไทย ซึ่งรวมถึงกีฬาที่มีชื่อเสียง และได้รับความนิยมมากๆ ในประเทศไทย เช่นฟุตบอลและฟุตซอลทีมชาติไทย วอลเลย์บอลทีมชาติไทย บาสเกตบอลทีมชาติไทย ฟิกเกอร์สเก็ตและสปีดสเก็ตติ้งทีมชาติไทย เซปักตะกร้อทีมชาติไทย รักบี้ทีมชาติไทย และนักแบดมินตันทีมชาติไทย ครีมบุศนันทน์ อึ๊งบำรุงพันธ์ ซึ่งเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียง และมีความสำคัญในการแข่งขันนี้ คุณแพทริก หอรัตนชัย ผู้อำนวยการของไทยเบฟเวอเรจกล่าวว่าไทยเบฟได้มีความสำคัญและสนับสนุนกีฬาไทย ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีโดยมุ่งเน้นในการสร้างและพัฒนานักกีฬาที่มีคุณภาพตั้งแต่ระดับเยาวชน และเติบโตเป็นนักกีฬาทีมชาติ และตัวแทนประเทศไทยในเวทีต่างๆ ซึ่งไทยเบฟได้สร้างหลักฐานที่มั่นคงให้กับกีฬาไทย ผ่านการอบรม การฝึกฝนและการแข่งขันในทุกระดับจนกระทั่งในปัจจุบันนี้ ได้มีนักกีฬาที่มีคุณภาพ และเป็นนักกีฬาอาชีพที่มีชื่อเสียง และเป็นตัวแทนประเทศไทย ลงแข่งขันในซีเกมส์ 2025 ครั้งนี้ นี่เป็นความภาคภูมิใจของไทยเบฟที่ได้ช่วยสร้างและส่งเสริมนักกีฬาไทย ให้มีความสามารถและศักยภาพในการแข่งขันระดับสากล ซึ่งเป็นการเติบโตจากการฝึกฝนและการสนับสนุนที่ต่อเนื่องตลอดเวลา ซึ่งไทยเบฟได้เชื่อมั่นให้กับนักกีฬาไทยว่าเป็นการเติบโตที่มีคุณค่า และเป็นทางเลือกที่ดีในการเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพ และสามารถแข่งขันในระดับสากลได้ แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับกีฬาไทยทั้งประเทศ เราจะได้เห็นว่าการแข่งขันซีเกมส์ 2025 ครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันที่มีความสำคัญและมีความเป็นทางการมากขึ้น ซึ่งจะช่วยเติมเต็มมิตรภาพและมีน้ำใจนักกีฬาต่อกันรู้แพ้รู้ชนะ และรู้อภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างสังคมที่มีคุณภาพและยั่งยืน ไทยเบฟพร้อมผลักดันนักกีฬาไทยทวงบัลลังก์แชมป์อาเซียนกลับมาให้ได้อีกครั้ง มาร่วมชมและเชียร์ทัพนักกีฬาไทย ลงสู้ศึกแห่งศักดิ์ศรีชิงเจ้าแห่งอาเซียนในการแข่งขันซีเกมส์ 2025 พร้อมกันในวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 และนี่เป็นความเชื่อมั่นให้กับกีฬาไทยว่ามีความสามารถและศักยภาพที่จะแข่งขันกับเพื่อนบ้านในเขตอาเซียน และเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาวงการกีฬาไทย ให้เข้าสู่ระดับสากล มาร่วมเชียร์และสนับสนุนนักกีฬาไทยให้เติบโตและสำเร็จในการแข่งขันนี้ เพื่อนๆคิดว่ากีฬาไทยมีโอกาสไหมที่จะเป็นแชมป์อาเซียนในซีเกมส์ 2025 นี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันนี้ด้วย